สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Channel Otsuuu นะครับ วันนี้ก็จะมาทำตามคอมเมนต์นะครับ ก็คือจะ รีวิว deck Shadow Paladin นะครับ ก็ไปดูกันเลย เริ่มมานะครับ Shadow Paladin ก็จะมีอ่า Force จะใส่กี่ใบก็ได้ครับ ตามใจเราเลย ก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่เกินแปดอยู่แล้ว โอเค ก็มาเริ่มต้นที่เกรดศูนย์ก็คือ ฟูเบลนะครับ ออกมาตัวเดียว โอเค แล้วก็จะเป็นดอ พี จี ครับสี่ใบ แล้วก็อ่าฮิลสี่ใบ แล้วก็คีแปด ตามสไตล์พาลาดิน ก็ตามนี้มาดูที่เกณฑ์หนึ่งกันต่อเลย ก็มาดูที่เกณฑ์หนึ่งนะครับ เกณฑ์หนึ่งก็จะมีอ่า เนมานครับสี่ใบเอาไว้ tap เรียกตัวเองหรือเรียกปีกดำเอามาจั่วหรือเรียกพวกเอามากินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อ่าจะเป็น ปีกดำนะครับสี่ใบ ใส่ที่ใส่สี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรมากครับ เพราะมันชอบขึ้นมือแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยอยู่ในกองให้รีดออกมานะครับ แล้วก็จะได้จั่วเยอะขึ้น ใช่ แล้วก็ จะเป็นคารอนครับสี่ใบ ชารอนสี่ใบ เอาไว้เล่นคู่กับมาฮามาหงายแดมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะได้จั่วฟรีได้บวกพลังด้วย แต่เปลืองโซไปนิดนึง แล้วก็จาเวลินครับหนึ่งใบ เอามาจั่วคู่กับปีกดำด้วยนะฮะ แค่มันสเปรย์ไม่ได้ แค่มันโดดจาก deck ไม่ได้ เอามาโดดจากมือจั่วเฉยๆ แล้วก็ต่อมาเขาจะเป็นโปรโมครับ อันนี้ ได้ใช้กับพวกแบบ protect อยู่นะ เพราะว่า มันจะขอมือสองใบอะพวก deck protect มันจะ การ์ดแบบ พี จี protect พี จี protect อะไรก็แค่นี้ใช่ไหม อันนี้มารีดมือเพิ่มได้ ก็ช่วยได้เยอะ ก็ประมาณนี้กับเกรดหนึ่ง มาดูที่เกรดสองกันเลยมาที่เกรดสองนะครับ ก็ deck ผมก็เออลืมบอก deck ผมจะเบียวๆหน่อยก็คือแบบ จัดตามใจตัวเองไม่ค่อยเหมือนใครนะฮะ ก็จะเป็นบัตดาร์กสามนะฮะ อาร์ตเลนด้วยโคตรเท่ แล้วก็ อ่ามาฮาครับสี่ใบ แล้วก็นกสองใบ จริงๆ ไม่ต้องใส่นกก็ได้นะครับ ไปใส่ อ่าบัตดาร์กสี่มาฮาสี่แล้วก็ตัวนี้สองก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้หนึ่ง ใส่ที่ใส่นกสองเพราะว่าเจอแบบ ตัว deck ที่แบบเลียตีหนักๆบ่อยนะฮะเลยเอามาใส่กันไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้เอามาหงาย dam เวลา dam หมด เอามาเซอร์ไพรส์ โอเคสำหรับเกรดสองก็ไม่มีอะไรมาก บาดาก็มา twin light twin drive ต้นลาวเอามายิงต้นลาวอะไรอย่างนี้ มาฮาก็มาจั่วจั่วฟรีเล่นคู่กับคารอน ส่วนอันนี้ก็มาเซฟเลียมิด แล้วก็อันนี้บอกว่าต้อง call ทับ rear ถึงจะได้ soul blast ถ้าไม่ถ้าไม่มี dam หงายอยู่จะได้หงาย dam แล้วก็บวกหมื่น ก็เก่งเก่งใช้ได้ เล่นได้ยาวๆ แต่มันเล่นยากตรงต้อง call ทับ rear ก็ไปดูที่เกรดสามกันเลย โอเค ก็มาดูที่เกรดสามนะครับ ก็จะเป็นอ่า Phantom Blaster Dragon สี่ใบนะครับพระเอกของเรา ก็จำเป็นต้องใช้มากนะครับ เพราะว่าสามารถสู้กับ clan ที่เป็น Accel นะครับ ได้ได้ดีเลยทีเดียว เช่นแบบ Accel มันแบบมันใช้ rear ใช่ป่ะ แล้วแบบมือมันก็จะน้อยถ้า call rear เยอะๆใช่ป่ะ ก็เอามากินเรื่อยๆ กัด กัด rear แล้วสามกัดอีกฝ่ายสามได้บวกหมื่นห้าบวกคีดอะได้รีดมือเขาเยอะๆ แล้วก็ อ่า Guard Buster ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาใส่สองใบ เพราะว่ามันมันได้ใช้ Meta Phantom Buster Dragon วันนี้มันใช้แค่แบบเจอกับ Accel หรือไม่ก็พวก deck rear น้อยๆอ่ะเพราะมันกัดเราสองกัดอีกฝ่ายหนึ่งเอง แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง หรือจะมาแบบกัดจั่วฟรีกัดจั่วฟรีก็ได้นะ เล่นคู่กับแบบอ่าเล่นคู่กับอ่ามาฮาอย่างเงี้ย สมมติมาฮาอยู่ข้างหลังไม่โดนยิงอะไรเลยใช่ปะก็ปิดเรียก call มาหนึ่งกัดจั่ว เรียกปีกดำมาจั่วก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคอยอีกตัวกัดจั่ว มันก็แบบกินฟรีอะไรเงี้ย ได้มือฟรีใบหนึ่ง แถมมันได้บวกหมื่นด้วย แล้วก็เทคหลักเลยก็คือ ถ้ามี Blaster เกรดสามใน soul อ่ะ มันจะได้บวกหนึ่ง cri ตามจำนวนการ์ดที่ถูก retire call ทับก็นับว่าเป็น retire นะ ก็ปั๊ม cri จากการ call ทับได้เหมือนกัน แล้วก็สองใบสุดท้ายบายคาบายคาบอกว่า soul blast หนึ่งอ๋อโทษที อ่า มันชื่อคาแบทแฮมคา แต่ติดเรียกว่าบายคาเพราะภาคแรกมันชื่อบายคาไง เออ แล้วก็ที่มันบอกว่า soul blast หนึ่งเปิด top deck call แล้วก็ตัวนั้นจะบวกห้าพันจนจบ turn แล้วก็จบ turn retire ก็เอามา soul blast เติมบอร์ดฟรีประมาณนั้น แต่เปิดมาอาจจะเป็น trigger ส่วนใหญ่ก็เปิดเจอ trigger ทั้งนั้นแต่ก็บอร์ดฟรีอ่ะ เอาไง เอาอะไรมาก ของฟรี ก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีเล่นก็ อืม ไปดูคลิปต่อๆไปดีกว่า หรือจะไปดูคลิปที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่ขอ list นี้กันมา โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย